ภาพยนตร์บั้งไฟสไลเดอร์ ภาพยนตร์ที่รวบรวมลูกอีสานที่มาแรงที่สุด ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไอดอลแดนอีสานหน้าใส โด่งดังจากคลิปตำส้มตำที่ประเทศฟินแลนด์ แถมยังปังไม่หยุดด้วยยอด follower จาก TikTok กว่า หนึ่งจุดห้า ล้าน คนต่อมาคือมาริโอโจ๊ก นักร้องและยูทูบเบอร์ขวัญใจคนอีสาน ที่มียอด subscribe กว่า สองจุดห้า ล้าน ด้วย character ที่โดดเด่น มีเอกลักษณ์ และเป็นที่ชื่นชอบของใครหลาย ๆ คน แถมยังมีเพลงฮิตติดหูมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพลงแม่บักโคนัน
อ้าวฮานี่มาฟังเรื่องแม่ใหญ่ข้างบ้าน ว่าลูกหลานผู้อื่นบ่ดีลูกบ่
และเพลงแม่ใช้ล้างถ้วย
ซื้อให้หาขายสมบ่ยานอันนี้คือจมดีดีใส่แต่ล่างถ้วย
โด่งดังจนมียอดวิวพุ่งทะยานกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านวิวเลยทีเดียว และคนสุดท้ายเก๋ไก๋สไลเดอร์ ยูทูบเบอร์ขวัญใจวัยรุ่นของเมืองไทย ผู้ที่มียอด subscribe กว่า สิบห้าจุดเจ็ด ล้าน ไม่ว่าน้องเก๋ไก๋จะทำคลิปอะไรออกมา ก็จะมียอดวิวเกิน หนึ่ง ล้านทันที
แม่บ่สอนให้ท้อและอี
นี่แค่ส่วนหนึ่งของนักแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ
สอนให้ท้อบ่มีคำว่าอ่อนแอใน
เราจะขนทัพนักแสดงชาวอีสานมาสร้างสีสันและความสนุกอีกเพียบในภาพยนตร์บั้งไฟสไลเดอร์
สู้ให้สุดสุดให้คนดูถูกเขาเขา
สิบสอง พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์